เราอยู่กับเลื่อยยนต์ขวัญใจชาวไทยที่ส่งขายออกทั่วโลกนะครับแบรนด์ STIHL รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ MS 182 ครับท่านผู้ชมนี่ฮะเฮียพาไปเจาะลึกว่ารุ่นใหม่มีดีอะไรที่สำคัญแอบกระซิบเลย ราคาเฮียจัดให้ถูกสุดในไทยเช่นเดิมเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมจะมีตำแหน่งโช้คที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของค่ายนี้นะครับเวลาสตาร์ทสมมุติว่ายังไม่ได้สตาร์ทเลยวิธีโช้คเนี่ยท่านทำแบบนี้ ถ้ากดโช้คลงเลยเนี่ยมันจะไม่ลงท่านต้องกำคันเร่งนะกำคันเร่งปุ๊บเนี่ยตำแหน่งโช้คจะสามารถโช้คลงได้ แล้วปล่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านดึง 2-3 ทีเพื่อไล่อากาศ พอเครื่องเนี่ยมีเสียงเหมือนจะสตาร์ทได้แต่เครื่องจะดับไปไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นการไล่อากาศ หลังจากนั้นทำยังไงท่านกำคันเร่ง แล้วดึงขาโช้คตัวนี้กลับมาอยู่ตำแหน่งรูปตัว I อันนี้คือตำแหน่งที่พร้อมสตาร์ทถ้าเครื่อง warm แล้วท่านไม่ต้องโช้คแล้วนะ ท่านดึงได้เลยนะครับตัวนี้ ดับเครื่อง 182 พัฒนาอะไรขึ้นบ้าง เห็นได้ชัดเลยท่านผู้ชม รูปลักษณ์ความสวยงาม ความล้ำสมัยสวยงามขึ้นนะแต่ลูกสูบภายในเนี่ยเท่าเดิม แรงม้าเนี่ย 0.8 แรงม้าเท่าเดิม ไม่เกินกว่ากฎหมายในประเทศไทยกำหนดใช้ได้อย่างถูกต้องทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยไม่ผิด รวมถึงตัวบาร์เนี่ยนะครับก็คือไม่เกิน 12 นิ้ว ข้อต่อไปรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นลูกยาง แต่รุ่นใหม่เป็นสปริงครับเวลาท่านใช้โอกาสลูกยางขาดลูกยางฉีกยากมากๆเพราะเป็นสปริงค้ำอยู่ ข้อที่3ครับจากที่ท่านฟังเสียงไปตัวนี้รอบแวบหรือเรียกว่ารอบเนี่ยจัดกว่าเดิมคือเวลาเจอไม้เนื้อแข็งหรืออะไรเนี่ยท่านไม่ต้องเร่งเยอะเร่งนิดเดียวเนี่ยก็คือจวดเลยนะฮะเพราะรอบเขาจัดมาก CC เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยตามกำลังรอบ อีกจุดหนึ่งที่พัฒนาครับท่านผู้ชมฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง และฝาถังน้ำมันเครื่องถ้าเป็นรุ่นเดิมเป็นเกลียวแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะใช้เป็นแบบเขี้ยวล็อกฮะเท่มากเลยตัวนี้นะครับโอกาสคลายขณะใช้งานเนี่ยไม่มีประมาณนี้ครับผม
เฮียคะแล้ววิธีดูเครื่องแท้กับเครื่องเทียมนี่ดูยังไง
เครื่องแท้เครื่องเทียมอ่ะขออนุญาตเลยครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับอันดับแรกนะท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นสกรีนเข้าไปนะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์แกะไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมจุดที่2ครับตัวบาร์ตัวนี้รุ่นใหม่นี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นเอกลักษณ์นะจุดที่3ครับท่อไอเสียฮะที่ปั๊มเข้าไปนะครับจริงๆมีจุดหนึ่งอยู่ด้านในที่เสื้อนะครับจุดนั้นก็ถ้าท่านไหนสะดวกสามารถดูได้นะครับนะรวมถึงตรงนี้ขออนุญาตครับฝั่งนี้เป็นตัวนูนเนาะท่านผู้ชมเนี่ยฮะไม่สามารถแกะได้เนาะนี่ฮะท่านผู้ชมก็มีตัว manual คู่มือให้ท่านเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีตัวบล็อกตัวสกรูนะฮะตัวนี้เป็นตัวตั้งเร่งตั้งไอตัวอากาศได้นะครับก็แถมให้ท่านเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับคลิปนี้เฮียบอสจัดให้นะครับ7290นะครับรวมค่าจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยชำระปลายทางนะครับสินค้าถึงหน้าบ้านท่านค่อยชำระไม่มีอะไรต้องเสี่ยงและรุ่นใหม่นะครับ MS 182 ปกติเปิดตัวไม่ต่ำ9ใบเทาจัดให้ครับท่านผู้ชม 8590 รวมส่งเช่นกันถ้าไหนสนใจสั่งซื้อนะครับมีตะกร้าให้กดทุกแพลตฟอร์มนะนึกถึงเลื่อยยนต์ STIHL นึกถึงเจ้าสัวเกษตรนะครับอย่าลืมไปติดตามกันที่บ้านแดงได้นะครับสาระดีๆเกี่ยวกับมือเกษตรเน้นๆแน่นๆเลยนะครับถ้าไหนชมคลิปจบต้องขอบคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับที่ตามช่องสัวมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวหากท่านเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับดูอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมทักทายเข้ามานะครับผมขออนุญาตปิดคลิปด้วยประโยคคลาสสิกผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ